สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ OPPO A5Pro ห้าG ครับเขาเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดทาง Oppo นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะนำเข้ามาลองเล่นเกม ลอง test เกมให้ทุกคนดูกันนะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นคิวตัวเกม ROV เดี๋ยวเรามาดูกันว่า feeling ในการเล่นเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เป็นตัว ห้าจี นะครับทุกคนนี่ขึ้นสัญญาณ ห้าจี แบบนี้เลยเนาะโอเค พร้อมแล้วเราก็มาลุยกันเลยครับผม ก็เจ้า OPPO A5Pro ห้าG เนี่ยเป็นสมาร์ทโฟนที่ขายในราคา เจ็ดพัน บาท แปดพัน บาทนะครับ ก็อยากจะนำเขามาลอง test เกมให้ทุกคนดูนะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นคิวตัวเกม ROV เพราะว่าเขาเป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่ผมว่าคนที่หาแบบมือถือใน rate ราคานี้เอามาไว้ใช้งานเนี่ยก็น่าจะสนใจนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยราคาปรับลดลงมาด้วยเนาะ ก็จะวางจำหน่ายด้วยกัน สอง รุ่นนะครับ สอง ความจุก็จะเป็นตัว แรม หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ยขายอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็ตัว แรม แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก กิกที่เราได้มาเนี่ยก็จะขายอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ราคาเปิดตัวเนี่ยเขาเปิดมาที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเลยนะ ตอนนี้ก็ลดลงมาพันหนึ่งนะครับทุกคน ก็โอเคเข้าเกมมาแล้วนะครับผม ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูตั้งค่ากราฟิกหน่อยแล้วกัน ตัวชิปของเขาเนี่ยก็จะเป็นชิปมหาชนใช้ได้เลยนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยอยู่ในหลากหลายรุ่นเลยเนาะ นั่นก็คือตัว MediaTek Dimensity หกสามศูนย์ศูนย์ นะครับ เป็นชิป หก นาโนเมตร ภาพ HD สูงมากได้นะครับ การแสดงผลปรับได้ที่สูงเนาะ ปรับที่สูงมากยังไม่ได้ Particle ปรับสูงมากได้ครับ ตั้งค่าสนามรบก็แน่นอนครับ ปรับได้ทุกอย่าง เปิด หกสิบ เอฟ พี เอส ได้นะครับทุกคน ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ โอเค พร้อมแล้วเราก็มาลุยกันเลยครับผม มาดูซิจะเป็นยังไงบ้าง การเชื่อมต่อไม่เสถียร นี่ผมให้ทุกคนดูนะ เน็ตเต็มแบบนี้เลยนะ แล้วตัวโปรที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็จะเป็นตัวโปรแบบเน็ตไม่จำกัดเนาะ เป็นโปรเก่าของทางค่ายใบพัดสีฟ้านะ เพราะว่าผมเป็นลูกค้าเก่าเขานะครับ ใช้มาแบบโอ้เป็นสิบปีอะ เป็นโปรหนึ่งร้อยเมกไม่ลด speed นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไร เพราะว่าเนี่ยการอัดคลิปครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับทุกคน เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมลองอัดไปแล้วมันมันขึ้น ping แดงตลอดเลยนะครับ มันนั้นไม่ได้เลยเนาะ เดี๋ยวมามาดูกันนะครับว่าครั้งนี้จะได้ไหม แต่พอเข้าเกมแล้วก็เล่นไปสักพักหนึ่งแล้ว ping เขาก็แบบเด้งกลับมาเหมือนเดิมนะครับ แต่พอตอนเข้าเกมใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะแบบ ขึ้นแดงๆ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงเนาะ โอเค นี่ครับ เลือกตัวละครก็ประมาณนี้ feeling ในการ touch ดีนะครับ แล้วก็ตัว video skin ก็โอเค ดาวน์โหลดมาเร็วดีครับผม นี่ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือช่วยนะครับ ก็จะเป็นตัว Hyper Boost เนาะ เอาไว้ปรับโหมดได้นะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์ต่างๆให้ใช้งานอยู่ตรงนี้ อืม ก็จอสวยใสดีนะครับ สเปคการใช้งานเป็นยังไงบ้าง ก็เป็นสมาร์ทโฟนรองรับ ห้าจี นะครับ ก็ขายใน rate ราคา เจ็ดพัน บาท แปดพัน บาท อย่างที่ผมแจ้งไปเนาะก็มาพร้อมกับหน้าจออยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียดที่ได้มาเนี่ยเป็น HD Plus นะครับ Refresh Rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แล้วก็หน้าจอเนี่ยความสว่างสูงสุดอยู่ที่พัน nit เลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใส่ถุงมือ touch ได้ด้วยนะสำหรับตัวจอของเขาตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวชิป MediaTek Dimensity หกสามศูนย์ศูนย์ ครับผม แรม หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรม แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก นะครับ เลือกตามการใช้งานของเราเลย กล้องหน้า แปด เมกะพิกเซลครับ กล้องหลังคู่ ห้าสิบ เมกะพิกเซล แล้วก็เลนส์ monochrome สอง เมกะพิกเซลครับ แบตเตอรี่ที่ได้มาเนี่ยก็เป็นความจุอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ มาพร้อมกับชาร์จ สี่สิบห้า วัตต์ SuperVOOC ครับ แบตเตอรี่เยอะแต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยบางนะครับ อยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดหก มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กรัมเอง แบตเกือบ หกพัน นะครับ แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนตัวแบตเตอรี่แบบ ห้าพัน มิลลิแอมป์เลยเนาะ ก็ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ กลางๆปีแล้วเนี่ย หลายแบรนด์ก็ใส่แบตเตอรี่แบบเข้ามาให้แบบ หกพัน หกพันห้าร้อย เจ็ดพัน ก็มี แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยก็ยังคงบางเบาสวยนะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีแบตเตอรี่เนี่ยมามาไกลแล้ว แล้วที่สำคัญตัวสุขภาพของเขานะ สามารถที่จะใช้งานได้แบบ โอ้โห สุขภาพเนี่ยไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยาวนานถึง ห้า ปีเลยนะครับทุกคน ก็ถือว่าใช้ได้ครับสำหรับคนที่ไม่อยากจะเปลี่ยนมือถือบ่อยๆ นี่เนี่ยทุกคนดูครับ เขาก็จะไปแบบแดงๆแบบนี้ มันต้องรอแบบให้เข้าเกมไปได้สักพักหนึ่งถึงจะเขียวให้ผมนะ แต่ยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตไปแบบไปฟาร์มของไปอะไรก่อนแล้วกัน เดี๋ยวถ้าเขานิ่งแล้ว เดี๋ยวผมจะตัดกลับมาให้ทุกคนดูนะครับ ว่าเออในช่วงจังหวะที่ ping เขียวๆที่มันแบบปกติเลยเนี่ย มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมนะผม test แบบมือถือก่อนหน้านี้ผมจะใช้อีกเครือข่ายหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมผมได้ไปเปลี่ยนเป็นใช้แบบเครือข่ายสีเขียวแล้วล่ะ แต่ว่าในเดือนนี้ครับ ผมมีมือถือมา test แบบโอ้โหเยอะเลยครับอืมก็เลยทำให้เน็ตหมด เพราะว่าผมยังยังไม่ได้จ่ายโปรแพงเนาะเน็ตมันเลยหมดนะครับ ความเร็วมันเลย drop ก็เลยเอาแบบตัวซิมที่เราใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยมา test ให้ทุกคนดูนะครับ อืม แต่เดี๋ยวคงน่าจะได้ต้องไปอัพแบบแพ็กเกจอัพเน็ตแล้วนะครับผม เพราะว่าเครือข่ายสีฟ้านี่ใบพัดสีฟ้าเนี่ยคือไม่ได้จริงๆเลยเนี่ยเป็นแบบนี้เลย เพราะว่าใช้สีเขียวอยู่ก็ไม่ได้เจอปัญหาแบบนี้อืมอันนี้ไม่ไม่ได้เป็นที่ตัวเครื่องนะครับ ทุกคนอันนี้ต้องออกตัวก่อนเลยเนาะก็โอเค เดี๋ยวยังไงผมไปฟาร์มของไปอะไรก่อนแล้วกันเดี๋ยวจังหวะที่มันนิ่งๆเดี๋ยวผมจะตัดกลับมาให้ทุกคนดูนะครับ ว่า feeling ในการเล่นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เราก็เล่นเกมมาได้ประมาณ เจ็ด นาทีเกือบจะ แปด นาทีแล้วนะครับทุกคนอยู่ในช่วงแบบปลายๆเกมแล้วเนาะก็เมื่อช่วงต้นเกมที่เราเข้ามาได้นะครับ ตัว ping เนี่ยมันก็จะเป็นสีแดงนะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปก็คือตัวนี้เนี่ยเป็นที่เครือข่ายที่ผมใช้งานอยู่นะครับ ทุกคนเป็นในมือถือทุกรุ่นเลยที่ผมใช้งานอยู่เนาะก็ผมได้แก้ปัญหาแล้วนะครับ โดยการแบบเปลี่ยนเครือข่ายใหม่แต่ว่าบังเอิญในเดือนนี้เนี่ยผมมีมือถือที่ต้อง test เยอะนะครับ ก็เลยทำให้แบบเน็ตเขาหมดนะครับ ผมก็เลยมาใช้เครือข่ายเดิม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยโอเค เข้าเกมมาได้แบบสักพักหนึ่งเล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้วเขานิ่งแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ จากที่ผม มาไปไหนจ้านี่ มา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  มา มามามา เอามันเอามันเอามันอือหือมันมากครับมันมากประมาณนี้เลย ก็จังหวะที่เราแบบอยู่หลายๆตัวก็ frame rate นิ่งนะครับห้าเก้าหกสิบอยู่ประมาณนี้ครับทุกคน ก็ถือว่าในเรื่องการเล่นเกม ROV เนี่ยคือเล่นได้แบบสบายๆเลยเนาะเพราะว่าตัวชิป MediaTek Dimensity หกสามศูนย์ศูนย์ เนี่ยเป็นตัวที่ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะไม่งั้นเขาไม่เอามาใส่ในแบบมือถือหลากหลายรุ่นขนาดนี้หรอกก็น่าจะเป็นชิปมหาชนนะครับผม เพราะว่าอยู่ในหลายรุ่นจริงๆสำหรับชิปตัวนี้เป็นชิป ห้าจี มหาชนเลย เล่นได้ลื่นไหลดีนะครับทุกคน มา มา มาดูจังหวะนี้ครับดูจังหวะนี้ มา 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 เป็นไงล่ะ ได้ไหมครับ ได้ไหม ได้นะ ห้าเก้าหกสิบอยู่ประมาณนี้ครับ frame rate ของเขาถือว่าใช้ได้ ผมว่าผมไปปิด job ดีกว่านะ
จงสังเกตศัตรูให้ดี
มามาเดี๋ยวเคลียร์ creep ฝั่งนี้แล้วก็ ดันป้อมเลยดีกว่าเรา มาเพื่อนมา ให้ ยอนไหลไปก่อน มา มาโอ้โหมันมาสาม ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยยอน ถอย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  อืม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 ผมต้องเอาสักตัวแหละก่อนผมตาย มาโอ้โหได้สองได้สองได้สอง ได้สองแล้วยังรอดอยู่ <laughs> โอเคไปตามไปเก็บต่อเรา เนี่ยครับ ได้ไหมได้เลยนะจังหวะในแบบช่วงที่แบบชุลมุนเข้าได้เข้าเข็มเนี่ยก็คือแบบโอ้โหยังยังดีนะครับยังดียังดี รอมันออกมาสิเพื่อน มาโอ้ถอย ไอ้อ้วนไปไหนแล้วเมื่อกี้ มามามาโอเค เอาป้อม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  มา มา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  มาโอ้โหมันวิ่งไปละมันวิ่งไปละ โอเคปิดจบปิดจบเพื่อนๆมามาจบกันดีกว่า อ่าอ่าอ่าอีกนิดอีกนิดโอ้โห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  ไม่รอดครับทุกคน โอ้โหประมาณนี้เลยนะครับคือสนุกไหมเล่นได้สนุกมากเลยเนาะแล้วก็ตัว frame rate เนี่ยก็จะอยู่ประมาณห้าเก้าหกสิบประมาณนี้ครับ เนี่ยพอจังหวะมันนิ่งแล้วมันก็เล่นได้ได้สนุกสนุกแบบนี้เลยนะครับ ความร้อนคุมได้ดีจัดการได้ดีครับทุกคน ประมาณนี้เลย ก็โอเค น่าจะจบแล้วนะครับผม นี่จบแล้ว เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้า OPPO A5Pro ห้าG นะครับ ลองเล่นเกม ROV ก็เล่นได้สนุกดีครับลำโพงกระหึ่มความร้อนคุมได้ดี feeling ในการ touch ดีนะครับผมสำหรับปัญหาที่ผมเจอในช่วงแรก ๆ ที่มันขึ้น ping แดงเนี่ยเป็นที่เครือข่ายที่ผมใช้งานอยู่นะครับทุกคนอันนี้ไม่ต้องกังวลเลยเนาะก็โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ
และความถูกต้อง